นี่สิ่งที่ดีที่สุด ของมนุษย์นี่มีทั้งระดับทางกายระดับทางจิตและระดับทางวิญญาณ จะยกเอาความสุขขึ้นมาเป็นที่ตั้งจะเห็นได้ง่ายกว่า ว่าเราจะต้องมีความสุขกันให้ได้ทั้งระดับทางกายระดับทางจิตระดับทางวิญญาณ จึงจะเรียกว่าได้รับสิ่งที่ดีที่สุดครบถ้วนตามที่มนุษย์ควรจะได้รับ ความสุขทางกายนั่นคือกายไม่ถูกกระทบกระทั่งเบียดเบียนบีบคั้น อันมาใช้คำอย่างนี้ก็คิดว่าพอแล้ว สำหรับทำความเข้าใจกันในที่นี้ ถ้าเราพูดว่าความสุขทางกาย ก็เพราะว่ากายไม่ถูกกระทบกระทั่งเบียดเบียนบีบคั้น เช่นว่าไม่ยากจนไม่อดอยากไม่ป่วยไข้ ไม่ขาดแคลนขัดสนอะไรอะไรในทางร่างกายเราก็เรียกว่าเรามีความสุขทางร่างกาย เพราะว่าร่างกายของเราไม่ถูกบีบคั้น นี่ความสุขทางจิตนั่นก็เพราะว่า จิตของเราไม่ถูกบีบคั้นจิตของเราเป็นปกติ จิตของเรา ถูกบีบคั้นอยู่ด้วยสิ่งที่ทางศาสนาเรียกว่านิวรณ์ คือว่าเราจะมีจิตใจจิตใจโปร่งสบายเยือกเย็นอยู่ไม่ได้เพราะถูกบีบคั้นด้วยการบีบคั้นทางจิตใจที่เรียกว่านิวรณ์ นิวรณ์ที่หนึ่งคือความรู้สึก ที่ตกไปในทางกามารมณ์คือเรื่องเพศ เราอยากจะนั่งเล่นเย็นๆใจก็ไม่ได้ความรู้สึกทางเพศมันบีบคั้นนี่ก็เป็นนิวรณ์ที่หนึ่ง บางทีก็เป็นความรู้สึกทางความโกรธขัดแค้นเกลียดชังหงุดหงิดอยู่ นี่มันก็เป็นนิวรณ์ที่สอง นี่บางทีก็เป็น ภาวะที่จิตมันหดหู่ห่อเหี่ยวและเหี่ยละห้อย ไม่สดชื่นแจ่มใสคือจิตมันแฟบลงไปนี่มันก็เป็นนิวรณ์ที่สามที่บีบคั้นจิต ไม่ให้เป็นสุข ที่บางที มันก็เป็นความรู้สึกของจิตที่ฟุ้งซ่าน คือฟูมากเกินไปเป็นความฟุ้งซ่านหาความสงบสุขไม่ได้นี่ก็มีอยู่ เป็นนิวรณ์ที่สี่ นิวรณ์สุดท้ายคือนิวรณ์ที่ห้านั่นคือความรู้สึกที่มันไม่แน่ใจ เป็นความลังเลสงสัยแม้แต่ในชีวิตของตนเอง มีความลังเลในการกระทำการงานการเป็นอยู่ของตนเอง ลังเลในสมรรถภาพหรือความ หลักประกันภัยอะไรของตนเอง มันมีแต่สงสัยลังเลไม่แน่ใจอยู่อย่างนี้ ถึงกับขนาดที่จะสงสัยว่าเดี๋ยวนี้ความเป็นคนเป็นมนุษย์ของเรานี่มันถูกต้องดีแล้วหรือ เราได้ความเป็นมนุษย์ที่ดีที่ถูกต้องที่สมบูรณ์แล้วหรือมันยังมีความลังเลอยู่อย่างนี้จิตใจก็ถูกบีบคั้น ถ้าจิตใจมันถูกบีบคั้นอยู่ด้วยนิวรณ์ทั้งห้าประการเหล่านี้แล้วเราก็ไม่มีสุขในทางจิต แต่เมื่อใดไม่มีอะไรบีบคั้นจิต หรือกระทั่งว่าไม่มีโรคทางจิตตามที่หมอเขาเรียกเรียกกัน ก็เรียกว่าเรามีความสุขทางจิตได้ เรามีความสุขขึ้นมาได้สองอย่างแล้วคือทางร่างกายก็พอจะมีความสุขทางจิตก็พอจะมีความสุข สิ่งสุดท้ายความสุขในทาง สปิริชวลหรือทางวิญญาณนั่น ก็คือความรู้หรือสติปัญญาของเราไม่ถูกบีบคั้น ถ้าความรู้หรือสติปัญญาของเราถูกบีบคั้นเราก็เป็น ผู้มีความทุกข์อีกแบบหนึ่ง ซึ่งลึกซึ้งละเอียดอ่อนมาก เพราะมีความเข้าใจไม่ถูกต้องในสิ่งทั้งปวง ความคิดก็ไม่มีทางที่จะสงบ มีแต่ความ รบกวนวุ่นวาย นั่นนั่นเป็นความทุกข์ในทางสติปัญญา เรียกง่ายๆก็ว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิ เมื่อใดมีมิจฉาทิฏฐิก็คือมีโรคทางวิญญาณมีความทุกข์ ในทางวิญญาณ เมื่อใดไม่มีมิจฉาทิฏฐิมีแต่สติปัญญาที่ถูกต้องครบถ้วนทุกประการแล้วก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ไม่มีการถูกบีบคั้นในทางสติปัญญาหรือทางวิญญาณแล้วเราก็มีความสุขอย่างที่สาม คือความสุขในทางสติปัญญา มันก็จบกันเท่านั้น ว่าความสุขทางกายก็มีความสุขทางจิตก็มีความสุขในทางสติปัญญาสูงสุดนี้ก็มี ก็เรียกว่าได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์ควรจะได้รับ ทีนี้อะไรเล่าที่จะทำให้ได้รับความสุขทั้งสามประการนี้ อาตมาอยากจะระบุไปยังสิ่งที่เรียกว่าศาสนาด้วยอีกเหมือนกัน ว่าศาสนาเท่านั้นที่จะทำให้คนเราได้รับความรู้สึก เป็นสุข ไม่ถูกบีบคั้นทั้งทางกายทั้งทางจิตและทั้งทางวิญญาณ นี่คนบางพวกก็จะคัดค้านว่าไอ้เรื่องทางกายความสุขทางกายนี่เรามีวิชาปัญญาหาเงินหาทรัพย์สมบัติ มาแล้วเราก็อยู่ได้ โดยสะบุดสะดวกสบาย โดยไม่ต้องอาศัยศาสนามิใช่หรือ คำพูดอย่างนั้นมันก็มีทางที่จะทำให้คนเห็นด้วยอยู่มาก แต่มาบอกว่ามันไม่พอแม้เราจะมีความรู้วิชาชีพ วิชาทางเศรษฐกิจ ทาง ผลิตทางอะไรก็ตามมากมายแล้ว อย่าคิดว่าเราจะพ้นปัญหาในทางวัตถุหรือทางร่างกาย เพราะว่าเราจะต้องมีความทุกข์ในขณะที่ประกอบอาชีพนั่นเอง ต้องมีศาสนาเข้ามาช่วยเกี่ยวข้อง ทำให้จิตใจไม่ต้องเป็นทุกข์ในขณะที่ทำการทำงานทำการผลิต เพราะมันจะมีการที่ไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่ามันจะต้องมีความเจ็บป่วยในทางกาย ที่หมอแพทย์ก็ไม่อาจจะรักษาให้หายได้ หรือในระหว่างที่มันยังรอเวลาเพื่อการหายมันก็มีความทุกข์ทรมานทางกาย เราต้องอาศัยหลักของพระศาสนา มาเพื่อจะขจัดความทุกข์เกี่ยวกับ ปัญหาเหล่านี้ออกไปเสีย จึงจะเป็นผู้ที่เรียกว่ามีความสุขในทางกายได้โดยสมบูรณ์